ใช้ตึกใหม่ให้ตึกใหม่
อ๋อรถคิ้วลงไปผูกก่อนนะ เอ๊ะ พอลิสมาไหมฮะพอลิสมาไหมฮะ สลับแข้งถุงเท้ายาวนะฮะไม่มีเสียไม่เหลืองนะครับ สำหรับนักเตะ ความปลอดภัยที่หนึ่งนะฮะสนามนี้บอกเลย
ผมมาแล้วครับ
พี่ตีว่าไงครับ
มาแล้วครับแต่เมื่อคืนนอนดึกฮะอยู่แช่งแมนยูครับแล้วแมนยูเสือกชนะ
ไม่ได้เสือกครับเขาเรียกว่าความสามารถนะ
โอเค
เริ่มจะกินเลยนะ
ยินดีด้วยครับผมกล่าวสวัสดีพี่น้องประชาชน แล้วก็ทีมงานแล้วก็ ทั้งสองทีมแล้วก็ทีมที่มารอต่อเลยฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Sevensoc Pro League ครับ วันนี้รายการมันมาครับทุกวันอาทิตย์นะคุณครับ
ใช่ครับผม
วันอาทิตย์คู่แรกเริ่มเที่ยงละเที่ยงกว่าๆครับคู่ท้ายจบ6 โมงครับ กับผมทีมผ้าครับผมปากดีครับผีปากกล้าครับผมตีครับ
ผมแชมป์นะ
ยินดีต้อนรับครับเรามาดูเกมดีกว่าครับวันนี้โอ้โหภาพแมวผมหลอกหลอนครับผมบอกได้เลยว่า
มัน
บาสครับบิ๊กแมตช์แน่นอนเพราะว่าเล่นสไตล์คล้ายเคียงกันเลยฮะทาสแมวนี่ระดับประเทศเลยเหรอครับ
โอ้ยนะแนวนี้ระดับโลกฮะ
ระดับโลกเลยนะครับ แหม นะครับแล้วทาสแมวเนี่ยประวัติเขาดีนะคือเขาเป็นเยาวชนเด็กพาณิชย์จตุพลนะครับแล้วเขาไปส่งแข่งระดับประเทศใช่ไหมครับคุณครับ
ใช่ครับ
หลอกหลอนนี่ไม่ธรรมดาครับอยู่แถวนี้ครับประชาธิปไตย9ครับ
ใช่
พี่น้องชาวมุสลิมครับแหมฝีเท้าลายมือนี่เรียกว่าผมเจอมาหลายคนแล้วนะ เจอเขาเบอร์ 10ด้วยนะครับ
แล้วน้องนี่ผมโดนหลอกเสีย
แล้วก็เบอร์ 13ก็ลำครับนัดที่แล้วยิงไป5 ลูกหรือเปล่าครับหรือ4 ลูกเนี่ยฮะ
5 ลูกเสียโอ้โหยิงกันถึง
ลูก4เมีย3นะครับ วันนี้ผมดูทางท่าแมวเนี่ยเก๋ามาด้วยนะฮะ
แต่วันนี้เจ้าหลอกหลอนเพชรไม่มาฮะ
เอาแล้วครับสงสัยจะไม่ตื่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้
โม้กันไปโม้กันมาแหม จะหลับหรือเปล่ายิงอีกแล้วครับโอ้โห หมายเลข13ครับต้องลำครับแม่แซวแป๊บเดียวพี่แกกดไปอีกแล้วฮะโอ้โห
โอ้
ไม่รู้ว่าลูกแกเยอะไปไหนนะฮะ 3แล้วคุณเทเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
ถ้าแมวเผลอไม่ได้นะฮะ ยังมีเวลาเยอะครับคุณต้นเกมเอง
โอ้โห
ยิงได้ไงแล้ว
เผลอแป๊บเดียวนะโอ้โห ผมดูผู้เล่น ที่ลงไปนี่ไม่มี
เหมือนเลี้ยวภูลเลยฮะเหลือแป๊บเดียวตีเสมอแล้วครึ่งหลัง
อะไรครับ อ๋อ คุณอย่าพูดนะมันตอนนั้นผมนอนหลับแบบหงุดหงิดอ่ะผมหงุดหงิดอ่ะ ผมสเปอร์ลิตทิ้งแล้วเม็ดหนึ่งนะแล้วทีนี้เฮ้ยผมคิดว่ามันแน่นอนแล้วอ่ะ
คือเต้นเนี่ยฮะมันติดเต้น
อ๋ออย่านะครับอย่า คนเราเดี๋ยวฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่นะปีนี้เรื่องรู้ว่าวแล้วบอกเลย <laughs> ผมยอมรับแล้วผมไม่เกรียนครับ ดูเกมต่อครับแต่ถ้าแมวนี่ไม่มีเจ้าแดนเลยนะ
อ้าวอ้าว
โอ้โห ลูกนี้เปิดยัดเข้าไป
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียง
แหมเสียดายครับ เข้าไม่ถึงนะ เป็นลูกรักเตะขึ้นมา ของทางด้านหลอกหลอนนะ ครับชุนาเจ้าฮัทจ่ายให้รับเอาจ่ายเสียเก๋าตัดไปได้
อ้าว เก๋าตัวนี้
ยิงเลย ผู้สาประตูเทียมวิชาใช้ตีนจาก JKR เตะออกมาช้าๆครับแหมยัดนะ
อ้าวเจ้าดอกครับโอ้โหมาที่เจ้าเก๋าอีกแล้วฮะ
ทีที่แล้วเจ้ายัดนี่ไม่อยู่นะไม่รู้ไปไหนมา หลอกหลอนนะ
อ้าวลูกนี้ตัดได้เจ้าดอกโอ้โหไม่ผ่านนะเจ้าปูฮะ ยิงเลยครับเจ้าดอกอ้าว
โอ้โห สามประตู ลูกไปลูกนะของท่านแมว
เจ้าแบงค์นะ
อยู่ที่บอลโอเคนะนี้เจ้าแบงค์นะแหม หลักๆก็ตัวหลักๆอยู่ครบแล้วขายเจ้าแบงค์อย่างเดียวนะฮะไม่รู้มาหรือยังนะดูจาก
ตอนนี้ ทาสแมวเปลี่ยนเจ้าเฟสเลยประตูเจ้าเต๋าไม่มาอีกแล้วฮะ
อีกแล้วไม่รู้คือทำอะไรดึกฮะยังเห็นโพสเฟซอยู่เลยฮะ
เห็นถ่ายทอดสดนะฮะ
ใช่ครับแหมแกชอบดูเว็บแคมครับ แคมฟอกอะไรพวกนี้ฮะแหมเมื่อก่อนผมดูประจำนะ
แย่เลยนะ
อยากครับขอให้เราเรื่องไปรุ่น18บวกวันนี้มีเยาวชนด้วยนะเจ็ดลีนะ
มาดูเกมต่อครับบอลอยู่ที่เจ้าด็อก
มาแล้ว ใช่ครับ
เจ้าด็อก
ล็อก คือเงี้ย
เจ้าด็อก
โอ้ชื่อมาถึงวีเลยครับ
วีโยนะลูกนี้อ้าวเบนอ้าวโอ้โห เจ้าเบนนะ
แหมลูกนี้ชนคาครับโอ้โห
เมื่อคืนก็ไม่ยอมนอนนะเชียร์แมนยู
อ๋อเป็นที่เด็กอาร์เซนอลนี่แหละฮะ
ไม่รู้นะมันแช่งอยู่ฮะ
อ๋อ ผมว่ารอแช่งนะแต่ไม่สมหวังนะมีคนที่แบบสมหวังหลายคนด้วยฮะ อ๋อ
บอลอยู่ที่เจ้าด็อกอีกแล้วฮะโอ้โหลูกนี้หลบสวยนะ ยิงลูกนี้โอ้ย
โอ้ย
เกือบไปแล้วนะ
เจ้าเบนซ์เซฟไม่ได้ครับลูกนี้
เจ้าเบนตื่นยังนะเจ้าเบนนะ ดูเกมกันต่อครับบอลอยู่ที่ปุ๊มาที่แบงค์ครับแบงค์ ลูกนี้ฟาวไหมฟาวครับเข้าด้านหลังนะฮะ เอาละลูกนี้ทาสแมวจะได้ลุ้นนะฮะ
หมดแล้วลูกนี้โอ้โหระยะประมาณ30 หลาครับตัวตีแบบเต็มข้อครับออกครับ <laughs> ไม่รู้พูดทำไมครับ
โค้งเลยฮะ
นี่ต้องโค้งนะโค้งคำนับเลยทีเดียวฮะเดี๋ยวดูว่าจะทำได้ไหมครับ
เจ้าแบงค์
ไป โอ้โห
ลูกปูดนะพี่ตี
แม่
ใช้ลูกปูดทาสแมว
เสียดายครับลูกนี้เปิดมาไม่เต็มนะ ลูกตั้งใจขึ้นมาโดยหลอกหลอน
เจ้าวีฮะ
วันนี้กองเชียร์เงียบๆนะ แต่ทางฝั่งหลอกหลอนนี่วันนี้กองเชียร์มาน้อยฮะกำลังใจ น้อยฮะแต่ถึงกำลังสำรองเหลือพี่ยูคนเดียวเนาะ
สำรองมีตัวเดียวเอง
มีตัวเดียวครับ
เจ้าเพชรนี่งอแงฮะ
ใช่ครับแหมเมื่อวานผมเห็นโพสต์รักเมียเลยนะเจ้าเพชรเนี่ย เขาเป็นรองประธานชมรมรักครอบครัวครับ ทาสเมียฮะ เอาละครับหลอกหลอนจะสวนขึ้นมา
ติดเจ้าเก๋าฮะ
เจ้าเก๋าครับ
ลูกนี้เป็นทางด้านหลอกหลอนได้ทุ่มนะ
เจ้าเก๋านี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับแต่เป็นเซ็นสัญญากับแบงคอกแล้วนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โห นี่เด็กเพชรตลินครับแหมรุ่นน้องผมเลยฮะ แต่น่าจะหลายปีเลย
มาที่เก๋า เก๋าติดเจ้าดอฮะดอ กับเก๋านี่ถือว่าเป็นตัวทีเด็ด
ใช่ครับ
คนละทีมเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ดอกับเก๋าเนี่ยฮะ
เก๋าที่จะได้ครบเครื่อง จ้าแน่นอนนะเจ้าดอก โอ้ยลูกนี้เอาฟาวครับ
ขอโทษกันครับโอเค
อาจารย์ดอนเห็นว่าไม่ได้เปรียบนะแม่ ทางฝั่งนู้นเป็นอาจารย์ดอนนะฝั่งนี้เป็นอาจารย์ตะนะครับ
ฟังสัญญาณนกหวีดนะฮะ บอลอยู่ที่เจ้ายุ่น เล่นลูกสูตรเหมือนกันนะ ติดเจ้าปุ๊ออกไปฮะทาสแมวต้องแก้เกมนะฮะ
อะไรครับถ้าแมวแก้กางเกงเลยครับ
แก้กางเกงออกไปเลยฮะบอลโต้กลับมาบอลอยู่ที่แบงค์
แม่ แบงค์จ่าย
ให้เจ้าเก๋า เก๋ายิงเลยโอ้โห
หู แตกเลยฮะ
แตกไปฮะ
แม่
โจ้โจ้
หลังแตกเลยนะลูกนี้
เจ็บไปเลยนะทีเดียว บอลอยู่ที่ทาสแมวครับ ปุ๊ให้แบงค์มองเพื่อนเข้าในมาเจ้าเก่าอีกแล้วฮะอ้าวนี่โอ้โห เข้าแล้ว
เอาเหรอ
เข้าแล้วโอ้โห
เป็นเจ้าเก๋านะฮะ
บอลมันเข้าเส้นนะฮะ
แหมสวยนะ
โอ้โหกรรมการตาดีฮะ
ผมเผลอไม่ได้เลยนะแหมผ่านการตลอด
บอกแล้วนะครับเจ้าเก๋านะฮะ
ไม่ธรรมดาครับซัดกันแน่นอนนะเบอร์ 10กับเบอร์ 4 ครับ
โอ้โห
เอาละครับเริ่มมีการขยับครับ ได้แหมเจ้าออฟไปแล้วครับ
โอ้โหมันจริงๆคู่นี้
สนุกแน่ครับคู่ต่อไปครับมันครับ ไปที่มาสคอตนะฮะ มา
มัสคอตจะเจอกับ
เจอกับอะไรครับคุณเทขอดูหน่อยครับเท
และขี้เหล็กครับ
ลักกี้เหล็กลักกี้เหล็กโอ้
คู่นี้ก็มันนะ
มันแน่แน่ครับ
เก๋าอีกแล้วครับโอ้โหยิงลูกนี้ เก๋ากับแบ็คนี่เหมือนเข้าใจเกมนะฮะ บอลออกมาทางซ้ายมาที่ปุ๊มองแล้วยิงเลย
มาที่ฮัทครับเนี่ย
ดูเกมต่อเลยฮะโยนแล้วครับ
โอ้
เป้าหมายอยู่ที่ดอฮะ
ตีตัวเพลเมเกอร์แล้วตัวกลับบอลนะ
ดอ
skill ขาแกดูจริงๆนะไม่รู้เมื่อคืนนี่แกแอบไปเต้นบ้างหรือเปล่า แม่ ไปกับบอลได้ดีนะโยนมาแล้วทุ่มบอลไกลๆมาที่ฮัทเลย เอาลูกนี้ เอา
โอ้ยดูเพื่อนหน่อยฮะเข่าฮะเข่าดูเพื่อนหน่อย
เจ็บไหมครับเจ็บครับ
ใจเย็นนะดูเพื่อนนิดนึงครับ โอ้ ทางสนามดูเพื่อนหน่อยครับ
ดูเลยครับ
50-50 ระวังกันนิดนึงนะครับเพื่อนเจ็บ
สงสัยเราต้อง
ตอนนี้ผ่านมา10 นาทีฮะสำหรับครึ่งแรกครับ สกอร์อยู่ที่1-1นะฮะ
เอาครับแม่
ยังไหวครับเจ้าฮัทครับ
ไหวครับ พลังอยู่แล้วครับแม่เจ้าฮัทนี่วิ่ง40 นาทีไม่หมดนะฮะ
เป็นทางด้านหลอกหลอนได้ฟรีคลิกครับ
จริงโอ้โห
ไปเลยติดเจ้าแบงค์ออกไปครับ
แม่เต็มตูดนะฮะตรงนี้ เอาโชว์ฟอร์มหน่อยนะครับวันนี้เยาวชนดูนั่งดูอยู่นะ
ดูไว้นะครับเด็กๆครับ
เด็กๆเขาดู
โตขึ้นมาเราจะเตะบอลกันอย่างนี้นะฮะ
เขาดูเออเอวีฮะ กายจะสวนกลับได้หรือไม่
โยนแล้วครับเจ้าเก๋าทันไหม
ผู้สา
ประตูได้บอลนะ ไปแล้วฮะครับ แมนยูฮะ
ทำไมเด็กแมนยูเยอะจังเลยนะแถวนี้
เปลี่ยนฝากมาที่แบ็คขวาจริงเลยโอ้ย
โอ้โห อยู่นี้ต้องเวทต้องพุ่งเช็คแล้วโอ้โห อะไรครับ หลังจากนั้นอยู่ที่1-1บอลมีออฟจ่ายมาแล้ว
เจ้าแบงค์ครับแบงค์โอ้ย
โอ้โห ลูกนี้คิดอะไรไม่ออกยิงอัดเลยนะ
ได้แต่มุมครับ
อ้าว
เจ้าแรกนะเจ้าแรก
จังหวะเตะมุมแล้วแหมก็คือที่ตั้งทะเลทำได้ดีนะที่พอนะคุณแชมป์
ไม่คือมันไม่ได้เรื่องหรอครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ไม่ดีหรอก
ไม่แต่จริงๆผมจะบอกว่าถ้าเจอทะเลที่ไม่ได้แชมป์นี่ผมว่าไปลาหมาตรวจเลยนะครับแมนยูครับ อ๋อ ผมมันเป็นย่านี่มันแชมป์บอลลีกบอลไม่ใช่บอลทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วฮะผมยอมครับผมยอม เอาไม่เอาครับไม่คุยแล้วดูบอลดีกว่าอย่าครับอย่าผมยังปวดอยู่ฮะ รถเอ้าเป้าหมายที่เก่าโอ้โห
บอลอยู่ที่เก่าฮะเตะเองเลยฮะคุณ
ผมว่านะผมกำลังสำรองก็สำคัญนะแหมชาติแมวที่จัดเต็มนะแต่ว่า
มาแล้วสวยนะเนาะ
หลอกหลอนนี่น้อยจังนะวันนี้ ดูนะโอ้โห ไม่ผ่าน
ทาสแมวเชื่อกันดีจริงๆนะ
ครับแหมบอลฟิตอยู่แล้วบอลโอ้ยลูกนี้ปัดตัดไม่ได้ดีเลยฮะ
เจ้าด็อก ช้าไปฮะ
เอา
ยังได้อยู่ฮะเอาได้อีกแล้วครับมาที่เบอร์12
บอลที่ออฟ ออฟครับเบอร์2เออออฟหัวจุก
ปุ๊ครับปุ๊ป้ายมาเบอร์8ทาสแมวครับชื่ออะไรฮะ
เบอร์8ครับผมลืมครับ เดี๋ยวผมดึงข้อมูลเมโมรี่นะฮะ
โอ้โห
อ๋อโอ๊ตนะฮะ
โอ้นะโอ้ ติดเจ้าเก๋าอีกแล้วฮะปุ๊ครับ
แต่
ปุ๊ได้บอล
อย่างที่บอกครับบางคนเรายังจำไม่ได้หมดนะถ้าคุณอยากให้เราจำได้คุณทำอะไรห่างๆในสนามครับเช่นแบบถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ให้เจอ
<laughs> ล้อเล่นนะครับ เอา
ดีเลย
แหมวีนี่โหดจริงๆฮะ
ระวังกันนะระวังกันนะ
ผมเล่นอย่างนี้กับเปเป้เลยฮะ เปเป้ครับแหม
เป็นเป้ปอประมุกนะฮะ
เป็นลูกทุ่งเข้ามา
โอ๊ตนะ เอาครับ
ข้างสนามมาครับตัวโจ๊กครับ
เจ้าเป็ดจะลงมาแก้เกมฮะ
มาครับตัวพาครับ
พาราฮะ
พา
พาราเพื่อนนะฮะ
แล้วแต่แกผมตั้งแต่เห็นวันนี้ที่3ที่4กับแผลลงนะ
เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะฮะเล่นกลางอากาศได้ดีฮะ
ใช่ครับแต่ เล่นอยู่กลางอากาศแล้วบอลไม่เล่นแล้วกระโดดป่าครับ มันโดนแซวหรือมันเล่นไม่ออกเอาละครับลูกนี้โอ้โห
อ้าวแล้วแรงนะ โอ้ย
เอาลิ้นปี่พับครับลูกนี้
ลิ้นปี่นะฮะ
ครับแต่เป็นผมที่จุกไปแล้วครับ คือว่าเอาละหลอกหลอนตั้งเกมแล้วครับ โยนไม่ผ่านแล้วขีดออกมาได้ครับแม่ ผมสังเกตนะ วันนี้แหละโอ้โหเหมือนทางทีมชาติเกาหลีที่เจอพวก อิหร่านเลยนะ ฝั่งนี้เนี่ยโอ้โหแนวเกาหลีเลยนะคุณแชมป์ทาสแมว
ใช่ใช่ฮะ
ทางนี้นี่แนวโอ้โหแขกหล่อเลยฮะ โอ้ฮัดโดนเลยฮะไม่ผ่าน
ติดคุกครับ
โอ้ไอ้18นี่โดนเอาสี่แล้ว
อ้าวเจ้านัทตัดได้ฮะไอ้เจ้าลำฮะ
เอาเลย ล็อกหนึ่งทีฮะวิ่งด้วยซ้ายโอ้โห
โอ้โห ทาสแมวช่วยกันดีฮะ
เจ้าออฟครับยังช่วยไว้ได้ครับ
โค้ชนัทเครียดเลยครับโค้ชนัท
โค้ชนัทครับที่มาของทีมชาติแมวก็คือโค้ชนัทนะครับเขาเป็นคนชอบแมวมากครับไม่รู้
ใช่ฮะ
เป็นบ้าอะไรครับวันๆอัปเดตรูปแมวฮะ น้องสโนน้องอะไรไม่รู้ฮะผม
สโนฮะน้องสโน
รู้จักชื่อแมวก่อนชื่อเมียมันอีกฮะไอ้นัทนะฮะ เพราะเมียมันมีเยอะครับคุณแชมป์ใช่ไหมครับ
โอ้ยน้ำไปทวนฮะ
ใช่ครับเมียมันเยอะ เอาครับมันไม่ฟังฮะไม่เป็นไรนะดูต่อ โอเค ลูกเตะบอล
เป็นเจ้าด็อกไปเปิดมือเองเลยครับ
เอาละครับ
โยนเข้ามาไม่มีใครนะลูกนี้
ลูกนี้อาจารย์ไม่ได้สอนนะเลยไม่เข้าใจครับ
ครึ่งแรกเหลือ4 นาทีสุดท้ายครับ
เอาครับทีเด็ดมาครับเจ้าแดนนะ
ไม่ใช่ครับใช่ไหม
นี่เจ้าแดนมาแล้วมาแล้ว
เจ้าแดงนะ เด็กหงเหมือนกันครับ
คุยรู้เรื่องมีหน้าหน้าตาดีเหมือนกัน นะ เอาแล้วด็อกลูกนี้โอ้โหพยายามไปนะนนไปแซะก็ได้
แย่งบอลยากนะเจ้าดอเนี่ยฮะบอกเลยโอ้โห
โอ้โห เอา เก๋า
เก๋าฮะ
เก๋าแต่ลูกนี้ไม่ทำฟาวล์โอ้โห
โอ้โห เข้าด้านหลังสะกิดนิดเดียวฮะเจ้าดำบอกว่านอนดีกว่า สกอร์อยู่ที่1-1นะฮะสูสีนะ
ฉายาเขาลำโบกินี่นะ
เปลี่ยนเจ้าแบงค์ออกครับ
อ้าว เอาเจ้านนท์ออกมาด้วยนะส่งแดนลงไปฮะกับส่งแดนกับน้องนนท์นะแหมนนท์กับน้องนนท์ผมละมุนเลยฮะ
เจ้าแดงนี่ใช้ได้ฮะ
ครับใช้ไปไหนดีฮะ
ชุดข้าว
ใช้ไปขอเบอร์สาวเลยนะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมันเอาไปฆ่าเองฮะดูหนังหน้ามันก็รู้แล้วฮะอ้าว
ลงมาจ่ายอย่างนี้นะฮะแล้วแบงค์ฮะ
แถวนี้เดียวเกาหัวเลยฮะ
ตื่นนะครับ ต้องตื่นก่อนนะฮะมาเตะบอลสนามนี้
พุ่งมาแล้วโบกินี่เก็บไปได้ ดูได้ จากที่ดูแล้วตอนนี้ผมว่าเปอร์เซ็นต์ของบอลหลอกหลอนดีกว่านะคุณแชมป์
ใช่ครับ เหมือนทางด้านท่านแมวจะเน้นโต้กลับเร็ว
โอ้ยนี่ ใช่ครับต้องบอกเลยนะว่าฝีไม้ลายมือไม่ต่างกันแน่แต่ประสบการณ์น่ะหลอกหลอนดีกว่า
สไตล์เหมือนเซบีย่าเลยฮะโต้กลับเร็วลิเวอร์พูลโดนตกใจเลยฮะ
เหรอครับอ๋อครับครับไม่เป็นไรครับบอลแพ้ ทีมคุณชนะพูดอะไรก็ได้
มันแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ตี
ผมยอมครับผมยอม
วันนี้เป็นวันของผมฮะ
ผมเริ่มเชียร์แล้วครับคุณเชียร์วัดก่อนครับ จ่ายมาทางขวาครับแม่ วันนี้เรานอกเรื่องเยอะเพราะว่าเราเก็บมานานเมื่อคืนผมดูเนี่ยตาตกในเลยฮะ ตกมาถึงเกงในด้วยฮะ
ลูกนี้จ่ายเข้ากลางไม่ดีนะเจ้าฮัทนะ ยังได้อยู่นะบอลที่อยู่ที่ดอแล้ว
ล็อกเลยโอ้ยลูกนี้น้องเลยยังจ่ายมาได้จริงแล้วโอ้โห
เอาฮัทยิงเลยเจ้าเบนนะ
แม่ยิงไม่ดีเลยแต่เบนนี่รับเข้าซองหลุด อ้าว วันนี้เจ้าแดนเป็นอะไรเล่นไม่ออก
เจ้าแดนนะฮะวันนี้
เป็นอะไรครับ สักอุ้ยหลายๆจังหวะนี่เจ้าแดนนี่ทำเสียเหมือนยังไม่ตื่น
ฟังเสียงนกหวีดนะครับใบเหลืองนะฮะ ฟังเสียงนกหวีดนะฮะในเขต
เอาละครับเป็นลูกตั้งลูกฟรีคิกครับระยะเป็นระยะยากเหมือนกันแต่ว่าเสาโอ้โหยิงไปเสา
โอ้โห ลองยิงเลยลูกนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจส่ง ทีมฟุตบอลนะฮะ
ครับ
ทางทีมงานเราจัดตลอดนะ
ครับ จัดตลอดแล้วก็จะเป็น ทีมงานเดียวเนี่ยนะฮะเต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็อนาคตจะมีบอลหญิงเพิ่มเติมนะฮะ
ใช่ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเราจัดมาแล้วผลตอบรับดีมากครับเราก็ส่องแฟนบอลหญิงกันเพลินเลยฮะ
ใช่นะโอ้โห
แหมไม่เป็นอันทำอะไรเลยฮะ
หญิงปรุงเลยหญิงปรุง
ใช่ครับแหม จำๆนั้นเลยครับติดตามไปที่แฟนเพจนะครับ Sevensoc Pro League ครับ Soccer Pro ประชาธิปผู้คุครับ เอาละครับดูเกมกันต่อ หลอกหลอน ถือไป หมายเลขหนึ่งหลอกหลอนนี่ผมไม่ทราบชื่อเพราะเวลาเราเจ็บ1 นาทีฮะ
อ่า
แหมเวลาจริงแป๊บเดียวนะแบบหมดครึ่งแรกแล้วครับแชมป์บอลมันเล่นสนุกนะ
ใช่ครับ
แต่ มีจังหวะอะไรกันเยอะแยะ
โอ้โหเจ้าเก๋ามาแล้วครับจังหวะสุดท้ายแล้วครับโอ้ยชนเสาแล้วลูกนี้ประตูไม่ทันแล้ว เอาแล้วสวนกลับมาเจ้าฮัทเปิดเข้าในไม่ดีครับโอ้โหลูกนี้ลื่นนะ ลื่นเหมือนจะขาดนะฮะ บอลอยู่ที่เจ้าเบส จ่ายมาที่ปุ๊บ จะเป็น action สุดท้ายหรือเปล่าครับ
นะครับ
อ้าวลื่นอีกแล้วโอ้โห เจ้าลำ
โอ้โหลำชนกับออฟแล้วแบบคนละไซส์เลยนะ
โอ้โห
แม่ดีมาสวยนะ
ผลักมาได้ดีนะ
เวลาแก้บทอาจารย์ที่ดูนกหวีดรอเป่านาฬิกาเลยครับแหม ผมก็เล่นมุกคนเดียวฮะไม่มีใครขำกับผมสักคน
ไม่มีนะ
เอาละครับแม่เก่าฮะเยาวชนดูดีๆกันน้องคนนี้เด็กกับแบงคอกนะมีฝีมือนะ ยิงเป็ดครับทำอะไร
อ้าว เป็ด
เป็ดโอ้ย เก่า โอ้โหเจ้าเก่าอีกแล้ว นี่ครับน้องๆหนูๆดูไว้เลยฮะพี่เขาเยาวชนนะฮะ เด็กแบงคอกครับเขาไต่เต้าจากนักบอล
โอ้โห
น้องๆเลยครับ
เก๋าฮะ วงด้วยขวาครับ
สวยมากเจ้ายานี่
ทีเด็ดเลยฮะเจ้าเก๋า
ใช่ครับ
โอ้โห ใครจะไปเชื่อฮะ
แต่ทั้งหมดครึ่งแรกนี่ไม่รู้ว่าเขี่ยนี่หมดหรือเปล่าครับ
แต่ก็ต้อง เห็นใจทางหลอกหลอนนะฮะตัวผู้เล่นสำรองมีตัวเดียวเองฮะ
เป็นตัวเก่าแล้วพี่ยูนะ
โอ้โห จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วฮะ
นำไปแล้ว และหลอกหลอนนี่นำก่อนด้วยนะ
โอ้โห
เก๋าอีกแล้วครับแหมวันนี้2ลูกแล้วนะอีกลูกนึงเดี๋ยวมารับลูกบอลรับเงินรางวัลไปเลย1 ล้านดองนะ จบครึ่งแรกครับ
ครึ่งแรกก็จบแล้วฮะ